ไปแล้วพี่น้อง สี่สาวนะคะ สี่สาว
คณะคอนลิง
ไปแล้ว
คณะละครลิง ลิง
สี่สาวสวยนะคะ
เออ
ย่างรอบหมู่บ้าน
สีขาว
อืมสาวหน่อยสาวใหญ่
เฮ้ยผู้เบาผู้เบา
เฮ้ย
ผู้เบาไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เขาจะถึกถอย
ถอยถอยมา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 
ถอยมา พอมาพี่ โอ้ย มันเป็นอะไรเอ้ย
บุญอุ่ยปุยบันเทิงศิลป์ไปแล้วพี่น้อง แก๊งนี้มาแล้วบ้านแตกเฮ้ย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 เป็นจังไดล่ะ เอ้ยไม่อยากไป อุ้มไม่อยากไป ฮะ โอ้ย่านกันได้ลื่น
เอาคณะละครลิงใครจะแสดงก่อนเอา เอาใครแสดงก่อนยกล้อ เอาโชคยกล้อหน่อย
ไปไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระฟัดกระเฟียดแล้วไปยังพุ่นนั่น
มามามา โอ้นางเอกไงมาพี่
นางเอกนางเอก
ยานางเอกไง
ดาราใหญ่ ไปแล้วพุ่น
นั่น
ไปหมองได้ป้าแตกหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สาวสวย
นี่นางเอกไงจะเชื่อ ไปไป โอ้ นางเอกไง
ไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
แก๊งสาว มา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  แก๊งสาวหนาใหญ่
นั่นนั่น
กระโปรงสวยมากเลยนะคะ สาวๆนะคะออกเดินเที่ยวนะคะวันนี้พาสาวๆเดินเที่ยวจ้า ไปแจงมุนปุ๋ยย่างไปนะกันดีๆก็ได้นะ
เออ เออนี่คือละ
เออ
แน่แน่เฮ้ย เฮ้ย นี่จะหาแต่เรื่องกินปวดเหรอกินกินมันมืออยู่
ไปไปไป
อืม
อุ่นอัวอุ่นอัวกันไปตา ไปตายางอ้อมบ้านบ่นี่
ยังดีดีดี เออ
สาวๆนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ย
ย่างดีๆย่างดีๆย่างดีๆ
ฮะ
ไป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  มากับสามสาวนะคะสี่สาวนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
คนลิงใหญ่
ไปจะได้ญาติเขางามลื่นตินั่นเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเอา
ไฟมาได้แล้ว
เอาความนะท่านลูกสวย
action action สวยๆ
สวยเออ
เออเต็มถนนเลยเอา
สวยสวย้
โอ ย
เป็นคนสวยๆเลย
ไปบ่ได้ไปบ่ได้ action ก่อน
สวยงามมาก สวยไทยไทย
เต็มถนนเลยเอา
โอ้ยงาม เฮ้ยเฮ้ย ตู้อันนี้เดี๋ยวอีกปี
โอ้ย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 
มา
ตา
เรื่องไหนเลย
โอ้ยหนอ
ท่าน
ไปไป เริ่มขั้นอีกแล้วเตี้ย
เฮ้ยใครใคร โอ้ยเล่นไฟอย่างดอก
ไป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  ยาวไปยาวไป กิดกาดกิดกาดเถอะนะ
ไปไหน
ไปหาบ่าวมิ่งติบ่าวมิ่งบ่มีคนอยู่ ไปฮะสิไปอันบ้าน บ้านใบเขาไปตาหอดบ่บ้านใบเขา ไปส่งคะแนนของคุณครูพินโย เออ เอิ้นขวนให้น้องใบเขา ไปไปไปค่อยๆไปค่อยๆไปยาวไป
เจ้าอย่างวุ่นวาย
<laughs> เก่งสาวย่างดีๆก็ได้นะเบิ่งผุ่นผุ่นโอ้ยเหยียบขี่เขาอีก เตะขี่เขาอีก เตะขี่เขาอีก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ไปบ่ให้ไปบ่ให้ไป เอาแล้วงานเขาแล้วบ่ให้ไป
เอา เอาเอาพอเสียลง
ก็บุญไหวพี่น้องเอ้ย
เอา
สามสาวนะคะสามสาวสี่สาว ยันกันได้ลื่นเด้อุ้มยันยันมีโชคมีชัยได้ลื่น โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยไปบ่ได้ดอก
ละข้าง โอ้ยมาเอาเนี่ยไปเขาเอ้ยไปมา
สาวสาวนะคะ สาวหน่อยสาวใหญ่ อันนี้กะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
ดักใส่ดักขวอยู่
เอาเจ้า
อ่ะมา
เอาถือเอาสองตัว
ถือเอา เก่งวัยรุ่นไปบ่ได้แล้วอ้าย โอ้ยก็พูดก็เกิน ไปไป
เอา
เออ โอ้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  อ่ะไปไปไป แน่แน่แน่เชกเชกนั่นหลุดคออีกละ
จับมา มาแล้วเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย จักอย่างตัวอย่าง
ไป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 
นั่นนั่นนั่นตัวตัวยนมันแน่
ยันกันไปยังสั่นแล้วนั่น
ให้พิษอันหมด
บ่บ่ผิดดอก หูวิธีเอาออกดิ โอ้ยจะอีหยังดอกเนาะ เออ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  เอ้ย ไปไปสองสาวไปในก้นเขา ให้เขาไปก่อน <laughs> หมุนดุยปุยบันเทิงศิลป์พี่น้อง
เอาเอาอยู่ในเอาเถื่อให้หมด
เถือ
ผมจะเอาอยู่
เอาได้แล้วเอาอย่างนี้นะ อันนี้ก็ติเต้น ไปไปไปคนงาม โอ้ย แก๊งวัยรุ่นนะคะ บ่หูอยู่ ไปไป โอ้ยผุ่น ใบเขาเข้าไปผุ่นละ ผุ่นเขายางกับน้ำหมู แน่ โอ้ยแก่งวัยรุ่น แก่งวัยรุ่นพ่อกันแล้วเอา บุญโดยปุยบันเทิงศิลป์ ไปไป เดี๋ยวรถเพิ่นไปกัน ไป ไปไม่อยากย่างทำได โอ้ยเจอวัยรุ่นนะคะเจอวัยรุ่นพูดทางหน้าเป็นรอยเลยแต่นี่เอ้า งานเขานะ ไปบ่ได้แล้ว เดี๋ยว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  ไปไปไป โอ้ยวัยรุ่นหลายไปดักอยู่ทางหน้าบ้านเขาไปยังไป ไปเดี๋ยวอันนั้นเขามาทางพุ่นนะเขาไปทางพุ่นดีกว่า เดี๋ยวเขาย่างอ้อมมานี่วัยรุ่นหลายโพดทางนี่ไป อืม เอาเอา เฮ้ยเฮียหน่อยเฮียแตกเออนั่นนั่นนั่น นั่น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 ลุดข้อแล้วนั่นไปมา ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะความวุ่นวายเกิดแล้ว สวัสดีค่ะ